สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนกับครูไพรินทร์วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรามาเริ่มเรียนกันได้เลย เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือระบบไหลเวียนเลือดนะคะที่คุณครูได้ให้นักเรียน ดู การ์ตูนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะวันนี้เราก็จะมาทบทวนความรู้อีกรอบหนึ่งว่าระบบไหลเวียนเลือดนั้นมันเป็นอย่างไรนะคะมีการทำงาน อย่างไรมีอวัยวะอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะมาดูความสำคัญของระบบไหลเวียนเลือดนะคะ หลักๆก็คือเปรียบเสมือนกระบวนการขนส่งของร่างกายโดยเป็นการขนส่งสารอาหารแก๊สออกซิเจนน้ำและสิ่งอื่นๆไปให้ทุกๆเซลล์ทั่วร่างกาย หัวข้อต่อไปก็คืออวัยวะที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนโลหิตนะมี3อย่างดังนี้ 1. หัวใจ 2. เลือด 3. หลอดเลือดหรือเส้นเลือด หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยการบีบตัวทำให้เกิดแรงดันให้เลือดเคลื่อนที่ไปยังอวัยวะต่างๆได้ทั่วถึงและส่งเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปฟอกที่ปอด ภายในหัวใจจะแบ่งออกเป็น4ห้องดังนี้ 1. ห้องบนขวา 2. ห้องล่างขวา 3. ห้องบนซ้าย 4. ห้องล่างซ้ายขนาดของหัวใจจะมีขนาดเท่ากำปั้นของเจ้าของ การทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะมีดังต่อไปนี้ อันดับแรกก็คือ เลือดจากส่วนต่างๆของร่างกาย ไหลเข้าสู่ห้องบนขวานะห้องบนขวาก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ เมื่อไหลเข้าสู่ห้องบนขวาจากนั้น ห้องบนขวาก็จะดันเลือดโดยผ่านลิ้นกั้นหัวใจลงไปที่ห้องล่างขวา นั้นลิ้นกั้นหัวใจจะทำหน้าที่ กันเลือดไม่ให้ไหลย้อนกลับ จากนั้นห้องล่างขวาก็จะส่งเลือด ไปที่ปอด บริเวณปอดทั้งสองข้าง ไป เมื่อส่งไปที่ปอดจากนั้นปอดก็ทำหน้าที่ฟอกให้เลือดได้ผสมกับออกซิเจนที่เราหายใจเข้า มาก็จะมีออกซิเจนมาผสมกับเลือดนั้นเลือดของเราก็จะกลายเป็นเลือดที่มีออกซิเจนผสมอยู่ จากนั้นปอดก็จะส่งเลือดมาที่ห้องบนซ้ายนะมาที่ห้องบนซ้าย ห้องบนซ้ายก็ส่งไปที่ห้องล่างซ้ายบริเวณตรงนี้นะคะ เมื่อส่งไปที่ห้องล่างซ้ายแล้วเป็นห้องสุดท้ายของหัวใจแล้วนะก็จะถูกดัน เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ไปเลี้ยงที่ตับ ไตไส้พุงแขนขาของเรา นะทั้งหมดทั้งนี้บริเวณส่วนต่างๆของร่างกายจากนั้นเมื่อ เราได้ใช้เลือด แล้วเลือดก็กลายเป็นเลือดดำออกซิเจนไม่มีในเลือดแล้วก็กลายเป็นเลือดดำก็ย้อนกลับมา ที่เดิมก็คือห้องบนขวา ไหลลงไปที่ห้องล่างขวา แล้วก็ไหลไปที่ปอด ไหลไปที่ปอด แล้วปอดก็ส่งมาที่บนซ้าย จากนั้นบนซ้ายก็ส่งมาที่ล่างซ้าย ล่างซ้ายส่งไปส่วนต่างๆของร่างกายเช่นเดิม หมุนเวียนไปนะคะตอนนี้หัวใจของเรา ก็จะทำงานตลอดเวลา จนเรา หมดสิ้นอายุนะคะก็คือหัวใจหยุดเต้นหรือว่าเกิด อุบัติเหตุต่างๆถ้าหัวใจหยุดเต้นนะก็จะมีหลายสาเหตุนะครับตอนนี้ก็คือสรุปสั้นๆกระบวนการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะถ้านักเรียนไม่เข้าใจในส่วนใดก็ให้นักเรียนได้ซักถามเพิ่มเติมมาได้เนาะ ค่ะต่อไปเรามาดู เรื่องต่อไปนะ องค์ประกอบต่อไปของระบบไหลเวียนโลหิตก็คือเลือด เลือดเป็นของเหลวที่บรรจุอยู่ในหลอดเลือดซึ่งทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารและแก๊สออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อส่วนต่างๆภายในร่างกายและเลือดจะมีเซลล์ที่สำคัญอยู่3ชนิดดังนี้ 1. เม็ดเลือดแดง 2. เม็ดเลือดขาว 3. เกล็ดเลือด ลักษณะสำคัญของเม็ดเลือดแดงเนาะก็จะเป็น ลักษณะ วงกลมแล้วก็มีรอยบุ๋มตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดเล็กนะแต่มีปริมาณ จำนวนมากที่สุดของเม็ดเลือดที่มีอยู่ในร่างกายของเราทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจนจากปอดไปยังเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อไปก็คือเม็ดเลือดขาวเนาะลักษณะของเม็ดเลือดขาว จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดง จะใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงมีสีขาว นะมีสีขาวตามชื่อเลยก็เม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่โจมตีทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายต่อร่างกายรวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันโรค ตัวอย่างเช่นถ้าร่างกายของเรามีเชื้อโรคที่เช่นแบคทีเรียต่างๆเข้าสู่ร่างกายถ้าเม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงก็จะดักจับ ดักจับเชื้อโรคพวกนั้นทำให้เราไม่เป็นโรคได้ง่าย แต่ถ้าเม็ดเลือดขาวของเราไม่แข็งแรง เช่นถ้าเราเป็น โรค เอดส์โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง นะ ตัวนี้เม็ดเลือดขาวจะอ่อนแอ ได้รับเชื้อโรคอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็จะทำให้เราเป็นโรคได้ง่าย เพราะฉะนั้น การที่เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรง ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันโรคได้ดีนะ ต่อไป ก็คือเกล็ดเลือดนั่นเองนะ จะมีลักษณะรูปร่างเป็นรูปไข่ มีขนาดแบน และก็เล็กมาก ทำหน้าที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวเมื่อเลือดไหลออกสู่ภายนอกร่างกาย เช่น ถ้าเรามีบาดแผลบาดที่มือของเรา แล้ว เลือดก็ไหลออกดังนั้นเกล็ดเลือดตัวนี้จะทำหน้าที่ทำให้เลือดเราแข็งตัวและก็หยุดไหลนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความสำคัญของเกล็ดเลือดนั่นเอง ต่อไป องค์ประกอบที่สำคัญของระบบไหลเวียนโลหิตที่ขาดไม่ได้ก็คือหลอดเลือดหรือเส้นเลือดนั่นเอง หลอดเลือดหรือเส้นเลือดเนี่ยจะพบทั่วไปของร่างกายของเรา เป็นท่อที่นำเลือดจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และนำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับเข้าสู่หัวใจ หลอดเลือดของเราในร่างกายของเรานี่จะแบ่งออกเป็น3ชนิดดังนี้ ชนิดที่1ก็คือ เส้นเลือดหรือหลอดเลือดแดง มีหน้าที่นำเลือดแดงที่สูบฉีดออกจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย อันที่2หลอดเลือดดำมีหน้าที่นำเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับเข้าสู่หัวใจนั่นเอง แล้วก็อันที่3หลอดเลือดฝอยทำหน้าที่นำเลือดจากหลอดเลือดแดง ไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย และนำ เลือดดำจากส่วนต่างๆกลับเข้าสู่หลอดเลือดดำนั่นเอง เส้นเลือดฝอยจะมีขนาดเล็กกว่าหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำนะ เส้นเลือดฝอยเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆนะกระจายไปทั่วร่างกายของเรา นะทำหน้าที่ทั้งรับเลือดดำและเลือด แดงนะ ต่อไปเราก็เรียนรู้เรื่องความสำคัญของระบบไหลเวียนโลหิตแล้วว่ามันมีความสำคัญในการใช้ชีวิตของเรา เป็นอย่างมากนะต่อไปในเนื้อหาของวิชาสุขศึกษาจะเน้นในเรื่องของการดูแลระบบต่างๆดังนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าการดูแลระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายของเรานั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อสัตว์ ตับ ไข่แดง และไม่ควรกินอาหารที่มีปริมาณไขมันสูงหรือคอเลสเตอรอลสูง เพราะว่าจะทำให้ไขมันนี้ไปอุดเส้นเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกนั่นเอง การดูแลระบบไหลเวียนโลหิตอย่างที่2ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งจะทำให้การทำงานของหัวใจดีขึ้น และกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงนะคุณครูแนะนำว่าการออกกำลังกายแต่ละครั้งควรออกอย่างน้อย 30 นาทีขึ้นไป เพื่อให้การออกกำลังกายนั้นมีประสิทธิภาพและเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นเนาะ ต่อไปเมื่อเราออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างที่3ก็คือ ควรดื่มน้ำสะอาดๆมากๆในแต่ละวัน เพื่อทำให้ระบบไหลเวียนโลหิต ดีขึ้น เช่น 1 วันเนี่ยก็แนะนำว่าเราควรดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วขึ้นไปเนาะ 8 แก้ว ต่อไปวิธีการดูแลร่างกายหรือระบบไหลเวียนโลหิตนั้นก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ ให้เหมาะสมกับวัยและสภาพร่างกายของแต่ละคน อย่างน้อยแนะนำก็คือควรนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เมื่อเราพักผ่อนเพียงพอแล้ว วิธีการดูแลต่อไปก็คือควรทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ วิธีต่อไปก็คือระมัดระวังตนเองจากการบาดเจ็บที่อาจจะทำให้เลือดออกได้ เช่นเวลาเราขี่รถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆ เราก็ควรสวมหมวกกันน็อก ระวังของมีคม หรือเวลาที่เราเล่นอะไรต่างๆ เราก็ต้องระมัดระวังอันตรายนะคะ ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือหมั่นตรวจสอบสุขภาพของตนเอง โดยไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี ค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องระบบไหลเวียนโลหิตจบลงไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ คำชี้แจงตอนที่1ก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ข้อความที่มีความสัมพันธ์กัน ก็จะมีทั้งหมด7ข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดทั้งหมดแล้วก็โยงเส้นจับคู่ เช่น ตัวอย่างก็คือหัวใจ นักเรียนก็ดูที่ด้าน หัวใจก่อนนะคะ แล้วไปดูข้อความในกล่องสีเหลืองนะว่า ข้อความใดที่สัมพันธ์กับหัวใจ นักเรียนก็ไล่ดู สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เอ๊ะใช่ไหมเนาะ นักเรียนก็ ลองนักเรียนก็จะโยงไปอย่างนี้นะคะ โดยการโยงนี้นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดเนาะเพื่อให้เส้นของเราตรงและสวยงาม นะต่อไปก็จะมีกิจกรรมที่2กิจกรรมที่2ก็คือให้นักเรียนบอกวิธีการดูแลระบบไหลเวียนโลหิตที่นักเรียนปฏิบัติเป็นประจำอย่างน้อย2วิธี พร้อมวาดภาพประกอบโดยรูปแบบตัวอย่างนักเรียนจะทำเป็นผังความคิดก็ได้หรือว่าจะ เขียนมาเป็นข้อๆก็ได้นะคะวิธีที่นักเรียนปฏิบัติเป็นประจำตัวอย่างเช่น นักเรียนกินอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าออกกำลังกายเป็นประจำหรือว่าทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอะไรต่างๆก็ได้นะคะหรือจะเอาวิธีที่แตกต่างไม่เหมือนเพื่อนก็ได้นะคะให้นักเรียนลองไปคิดดูว่าวิธีการดูแลไหนที่นักเรียนทำเป็นประจำ อันนี้ก็ให้นักเรียนได้ทำลงในสมุดนะคะแล้วก็จะส่งในอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ การสอนในคาบนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนได้ตั้งใจทำกิจกรรมและก็เรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดจากโรคโควิดนะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าบ๊ายบาย